สวัสดีครับท่านสมาชิกในประเทศและต่างประเทศครับคิดถึงคิดถึงนะครับห่างเหินไปวันสองวันนะครับเพราะอาจารย์ก็ ทำงานด้วยนะครับท่านสมาชิกนะอ่าก็เสร็จจากงานก็รีบมาทำ มาเรียงสูตรครับสูตรมันเยอะอาจารย์เออนะท่านสมาชิกอาจารย์ ต้องมานั่งคัดสูตรเพราะเพราะสูตรมันเยอะถ้าสูตรไหนมันขัดกันจะไม่ลงนะครับเพราะว่ามันจะสับสนเปล่าๆไม่ใช่จะลงพร่ำเพรื่อไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ก็เห็นใจคนนั้นเหมือนกันครับ หวยมันขัดยากยิ่งสูตรมากยิ่งคัดยากนะครับนะแต่ถึงลงห่างๆนะครับ จะเน้นเน้นสูตรว่าที่ มันไม่ค่อยขัดกันนะครับแต่ข้างบนคงอยู่หมัดแน่วันนี้ท่านจะพีกนะใจเย็นๆนะแต่ข้างล่างก็ให้ไปแล้วนะสามชุดอ่ะห้อง วี พี นะเน้นเน้นชุดเดียวนะครับนะอ่าเน้นเน้นชุดเดียวตรงกับร้านน้อยให้มาพอดีครับ <laughs> เดี๋ยวจะให้ท่านสมาชิกดูนะในห้อง วี พี นะครับนะชุดเดียวเลย ซื้อลอตเตอรี่ไว้แค่นั้นแหละครับอาจารย์ซื้อไม่เยอะหรอกนะฮะ อ่าแต่เล่นใต้ดินไม่ได้นะครับผิดครูบาอาจารย์นะทำไมว่ารู้เองไม่รู้เองบางที ท่านเรียนมานะครับถ้าท่านไม่ได้เรียนท่านไม่รู้ถ้านักคำนวณเปล่าๆเนี่ยเฉยๆเนี่ยเล่นได้นะครับถ้าคนไปเรียนมาเขาคล้ายๆแบบเขาสะกดนะครับนะ อ่าขนาดไปเรียนมาเห็นจะจะ ใครไปหลวงพ่อยะคงรู้ดีนะ ที่ตำรวจไปท้าทายเป็นยังไงอ่ะหงายท้องปึงมาเลยอ่ะ อ่ามันอย่าไปดูถูกไปลบหลู่นะเกจิเขาสั่งมายังไงก็อย่างนั้นนะครับเพราะอาจารย์ครอบครู กับอาจารย์ผ่องบ้านนามานะครับนะท่านบอกเล่นซื้อลอตเตอรี่ได้แต่เล่นใต้ดินได้เหมือนกันตัวละยี่สิบบาทท่านบอก ถ้าขอท่านจริงๆต้องจุดธูปขอนะครับถ้าเรา อ่า จำเป็นหรือว่าฉับสนเงินทองจริงๆอ่ะเห็นจะจะบางทียังเล่นไม่ได้ท่านสมาชิกนะ โปรดทราบตามนี้แต่ซื้อลอตเตอรี่ได้ขออาจารย์ท่านบอกซื้อลอตเตอรี่ได้ใบสองใบนะ อ่าเพราะว่าท่านบอกเล่นได้ตอนนั้นไปเรียนมาท่านบอกยี่สิบบาทยี่สิบบาทมันจะรวยได้ยังไงท่านสมาชิกนะ อ่าเขาดึงกลับหมดแล้วเคยเขียนให้อาจารย์สามตัวตรงๆอ่ะอาจารย์ผ่องยังแทงไม่ได้เลยท่านสมาชิกเขาบังคับเราได้ด้วยนะรู้ว่า ไม่ไม่ใช่ว่าบังคับไม่ได้บังคับใจจิตใจเราได้นะมันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะ ใครไปเคยติดตามหลวงพ่อยะวัดท่าข้ามคงรู้ดีนะที่ว่าตำรวจไปท้าท่านเนี่ยนะ เขียนสามตัวแล้วก็ล็อกกุญแจไว้เลยแล้วก็มานั่งไขต่อหน้าแล้วฟัง วิทยุตอนประกาศเลยอ่ะ ท่านให้เจ็ดตัวเลยสมัยก่อนนะ <laughs> นี่นี่อย่าไปท้าทายนะแต่เล่นไม่ได้นะ <laughs> แต่ให้ดูได้ นี่เขาแบบลองวิชากันนะครับนะ ของมีจริงนะครับ ของลี้ลับนี่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับอย่างนั้นเขาจะตั้งศาลเจ้าทำไมคนจีนทำไมเขากราบไหว้เขารวยเอารวยเอา ใครไม่ถือพระถือเจ้า ไม่มี เฮงไม่มีรวยหรอกครับนะ ต้องครูบาอาจารย์นี่สำคัญนะ อ่าครับวันนี้จะมาเสนอหลักสิบนะ หลักสิบร่างเป็นแนวทางเอาไว้ไปเทียบกับสูตรที่ให้ให้ไปแล้วนะครับท่านจะพิจารณาจะเป็นไปได้นะครับนะอ่านี่หลักสิบล่างนี่แกะกล่องนะอาจารย์เพิ่งหาได้เองมานั่งคิดไปมามานั่งดูเรียงใบเรียงเบอร์นะสี่ตัวมาตัวหลักสิบล่างนะ มาตัวนะครับ จะสี่ตัวนะครับหกเจ็ดศูนย์สองออกหกหนึ่งนะครับมาหกนะ อันนี้ออกห้าสามก็มาห้านะครับหลักสิบนะเดี๋ยวจะบอกว่ามาจากจุดไหนนะครับ อันนี้ออกหนึ่งสี่ก็มาหนึ่งหลักสิบนะครับอันนี้มาสี่สองก็มาสี่หลักสิบครับอันนี้มาแปดสามนะครับก็ออก ออกแปดหลักสิบนะครับเจ็ดงวดนี้ออกเจ็ดห้าก็มาเจ็ดนะครับห้าศูนย์ก็มาห้านะครับ หนึ่งก็มาหนึ่งห้านะครับเจ็ดก็มาเจ็ดศูนย์นะครับ หกก็มาหกสี่นะครับศูนย์มาก็มาศูนย์แปดนะครับ หนึ่งก็มาหนึ่งสี่นะครับห้าก็มาห้าแปดงวดนี้ครับท่านสมาชิกนะ นี่ ห้าหกเก้าหนึ่งหลักสิบล่างนะท่านสมาชิก แล้วก็ที่อาจารย์ที่จะให้นี่ส่วนมากจะไม่ให้สูตรมัน บวกหลายที่เกินไปนะครับท่านสมาชิกบางทีท่าน สับสนปวดหัวหมดมองแล้วบวกหลายที่แล้วจะปวดมองแล้วบอกอาจารย์ เนี่ยนี่เอาจากสองสามงวดเป็นพิธีการนะครับนะไม่ต้องเอาย้อนไปเยอะนะครับนะ นี่จุดนี้ง่ายๆท่านสมาชิก เอาหลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่างกับหลักสิบสามตัวครั้งที่สามนะจำให้แม่นนะครับนี่สองตัวนี้บวกกันนะท่านสมาชิกนะ อ่าบวกกัน เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ บวกกันอย่างนี้นะครับนะ เนี่ย นี่ครับหก มาบวกห้าได้เท่าไหร่ครับมาบวกห้า ก็ได้สิบเอ็ดการคิดหวยอย่า บวกไม่ทนนะครับได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งเลยนะครับเอาตัวท้ายอย่างเดียวตัวหน้าตัดทิ้งตลอดนะครับ ได้หนึ่ง พอหนึ่งปุ๊บ ให้บวกห้าคงที่ตลอดนะก็คือตัวแทนนะท่านถ้าคิดหวยเป็นจะรู้นะ หนึ่งตัวแทนก็คือหก ถ้าไม่รู้จะตัวแทนเอาห้าไว้ตั้งในใจเนี่ยจะรู้ตัวแทนหนึ่งห้าตั้งไว้ตลอดบวกตัวไม่นะครับห้าบวก หนึ่งได้เท่าไหร่ก็ได้หกนะครับ หกปุ๊บยืดไปหนึ่งแต้มนะท่านสมาชิกนะพอได้ หกเจ็ดปุ๊บให้ตัวนี้ให้บวกสามได้ศูนย์นะตัวเจ็ดนี่บวกสามตลอดนะครับตัวที่สองให้บวกสองนะ อ่าท่านสมาชิกบวกสองเป็นนี่ไง หกเจ็ดศูนย์สองนี่ครับจะเป็นตัวนี้นะนี่เอาตำแหน่งเดียวเองครับบวกกันนี่เอา ตำแหน่งหลักสิบ ล่างกับหลักสิบสามตัวครั้งที่สามนะครับ นี่ผลลัพธ์ออกนี่จะเป็นตัวนี้ครับท่านสมาชิกนะ นี่วิธีนะครับสอนง่ายๆนะครับสูตรง่ายๆนะหวยออกอะไรศูนย์แปดนะก็มาศูนย์นะครับนี่ เนี่ยเหมือนเก่าแล้วครับท่านจะไม่นี่ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์นะ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับพอศูนย์บวกห้าคงที่นะครับนะ ก็ได้ห้านะครับพอห้าเป็นหก หกนี่ให้บวกสามทุกครั้งนะครับ พอบวกสามก็ได้เก้า พอได้เก้าปุ๊บให้บวกสองอีกทีครับบวกสองก็ได้หนึ่งนะเก้าบวกสองก็ได้หนึ่งนี่ไง จะได้หลักสิบห้าหกเก้าหนึ่งนะครับ นี่ครับนี่นะ นี่ออกหนึ่งสี่ก็มาหนึ่งนะครับนี่ นี่วิธีอย่างนี้นะครับนี่ นี่จุดนี้กับจุดนี้ท่านจะไม่คิดนะ หลักสิบล่างกับหลักสิบครั้งที่สามบวกกันแค่สองตำแหน่งเองครับนะ หนึ่งบวกห้าเลยครับหนึ่งนะครับ บวกห้า ก็ได้หกนะครับ หก ตัวแทนหกบวกห้าอีกทีนึงครับก็คือตัวแทนมันนะครับ ได้สิบเอ็ดก็เอาหนึ่งนะครับหนึ่งก็เป็นสองพอได้สองปุ๊บให้บวกสามทุกครั้งนะครับ อ่าบวกสองบวกสามก็ได้ห้าห้าบวกสองอีกทีนะครับได้เจ็ดนะครับนี่คือหลักสิบล่างนะ นี่นี่งวดที่แล้วนะครับออกห้าแปดนี่ครับ มาห้าหลักสิบอ่างวดใหม่นะจุดนี้นะท่านจะพลิกไปทำย้อนหลังดูนะห้า บวกห้าตัวนี้นะอ่าห้า นี่สูตรเพิ่งคิดได้ วันนี้เองครับท่านสมาชิกนะนี่ห้าบวกห้า ก็ได้ศูนย์นะครับพอศูนย์ให้บวกห้าก็คือตัวแทนนะท่านสมาชิกถ้ารู้ถ้าเรียนสูตรมาครับอ่ารู้ตัวตายตัวแทนก็จะคิดหวยง่ายนะครับได้ห้าเหมือนเก่าครับห้า เพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นหก พอ จำให้แม่นนะครับพอหกตัวนี้ให้บวกสามทุกครั้งนะบวกสามนะบวกสามได้เก้าพอได้เก้าให้บวกสองนะครับท่านจะได้หนึ่งนะครับงวดใหม่ก็คือห้าหกเก้าหนึ่งหลักสิบล่างนะนี่ก็เลยมาเป็นตัวนี้ท่านจะมาชิกนี่ นี่ นี่เดินยาวเหมือนกันครับนี่ห้าหกเก้าหนึ่งหลักสิบล่างนะครับลองไปทำดูนะนี่ต้องเรียงเบอร์อย่างนี้ยาวเรียงเบอร์ในในเน็ตนะครับจะไม่ตรงนะ ต้องเรียงเบอร์อย่างนี้ครับ อ่าถ้าทุกครั้งที่กองสลาก ออกมานะครับนะให้ท่านจดใส่สมุดไว้ท่านจะ ได้ตรงตามนี้เปี้ยๆเลยนะครับได้จดตามนี้เลยครับนะตามใบเรียงเบอร์มาตรมาตรฐานอนันตโชคนะครับหรือทุกยี่ห้อแหละครับเขาจะตรงเขาจะเรียงตามตาม กองสลากออกนะครับนี่นะครับนี่ แล้วก็มาประกบคู่ให้ท่านสมาชิกนะนี่ล่างไปซื้อลอตเตอรี่กันนะครับสมาชิกซื้อไปแล้วหลายสิบใบนะครับเป็นร้อยร้อยใบนะที่อาจารย์ให้ห้อง วี ไอ พี นะ ใครจะเข้าห้อง วี ไอ พี ก็ เปิดสมัครแล้วครับนะเข้าจากห้องธรรมดาหรือจะห้องสูตรนะอยากต้องการสูตรก็ห้องห้องสูตร วี ไอ พี นี่เข้าทักได้ครับแต่เข้าห้องไลน์ไม่ไม่ได้เลยครับต้องโทรก่อนนะครับโทรมาแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเข้าอีกห้องไลน์อีกเบอร์หนึ่งเพราะเบอร์นี้ยังปิดอยู่นะครับนะให้โทรได้อย่างเดียวทักมานะครับโทรมาแล้วจะให้อาจารย์จะให้ อ่าอีกทำลายอีกเบอร์หนึ่งครับนี่ห้องเข้าห้อง วี ไอ พี หรือจะเข้าห้องธรรมดาอ่าอ่าหวยลาวก็เข้าดีนะครับนะแถมหวยลาวแล้วก็นอย ห้องนอยนี่เข้าฟรีนะครับห้องนอยก็ มีห้องเดียวนะครับ ตอนนี้ก็มีสามห้องนะครับแต่ห้องห้องหุ้นนะ นอยก็ ส่วนมากวินแตกสามตัวเมื่อวานก็ให้ครับเก้าหนึ่งเข้าเข้าบ่อยครับท่านสมาชิกนะใครชอบหวยต่างประเทศนี่ลาวนี่โอ้โหตอนนี้ ลาวใครชอบหวยน้องลาวนะครับนะหวยลาวเล่นง่ายครับบนล่างนะ หวยต่างประเทศเพราะมันมันมันล่างกับบนนี่มันติดกันเลยนะครับไม่เหมือนรัฐบาลล่างก็คือล่างบนก็คือบนแต่ เขาเอาข้างหน้ามาเป็นล่าง หวยลาวมันดีอย่างตรงนี้นะครับนะโอ้สมาชิกถูกอกถูกใจวันก่อนให้หกสามเม็ดเดียวออกหกสามนะหวยลาวนี่เข้าบ่อยนะอ่าแต่เข้าห้องใครอยู่ห้อง วี ไอ พี รู้ดีนะจะแถมหวยลาวทุกทุกที่หวยลาวออกนะครับนะอ่าเพราะอาจารย์ยังเก่งทางพอสมควรนะครับทางหวยหุ้นอะไรนี่ก็ เข้าบ่อยนะครับนอยเนยนี่ก็ให้ตลอดนะครับท่านสมาชิกห้องนอยนี่เข้าฟรีนะครับไม่ได้เสียเสียจ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับห้องนอยฮานอยนะนี่จากเข้าห้องฮานอยก็ หวยลาวก็ให้แต่ห้อง วี ไอ พี นะครับห้องธรรมดาไม่ได้ให้นะครับท่านสมาชิกนะหวยลาวนะ ให้ท่านชอบ หวยน้องลาวก็ ทักมาได้นะครับนี่อ้าวมาดูจับคู่สูตรระยะสั้นนะครับสูตรนาทีทองนะนี่นี่สูตรนาทีทอง อันนี้สูตรเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะครับนะสูตรนี้ก็บอกไปแล้วนะท่านสมาชิกนะเนี่ยมาประกบหลักหน่วยสองตัวมาตัวว่า งวดนี้จะเข้าไหมอ่าถ้าเข้าก็เป็นบุญนะเป็นบุญกุศลอ่าได้มีโชคมีลาภกันละนะครับท่านสมาชิกนะ เมื่อกี้สูตรนี้ก็บอกไปแล้วนะครับนี่เอามาวางตรงนี้แล้วนะครับท่านสมาชิกมายิงกับตัวนี้มันจะได้แปดตัวนะล่างตรงๆนะครับ งวดนี้นะตั้งแต่งวดแปดสามมาท่านสมาชิกนะ หลักสิบสูตรก็บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับ แปดหลักสิบอ่า หลักหน่วยได้สองตัวกับสามกับเก้าก็ออกแปดสามนะครับเข้านะครับแปดนี่ตัวออกนะท่านสมาชิกนะ งวดนี้ออกเจ็ดห้าตรงๆนะครับ งวดนี้ออกห้าศูนย์ตรงๆนะครับนะ อ่า งวดนี้ออกหนึ่งห้าตรงๆนะครับนะท่านสมาชิกงวดนี้เจ็ด ศูนย์ออกตรงๆนะครับแปดชุดตรงๆนะไม่ต้องกลับนะครับกลับก็ไม่เป็นไรนะครับเเพราะว่าบางทีเขาก็ไอ้คนซ้ายยืนขวาคนขวายืนซ้ายก็เป็นได้นะครับนะ ทำอย่างนี้แหละอาจารย์ปีนั้นเป็นบทเรียนเลย สิบกว่าปีที่แล้วนะท่านสมาชิก งวดนั้นจับ จับได้สา สามห้าบอกว่าไม่ต้องกลับนะโอ้โหเพื่อนแทงหลายตังค์เป็นหมื่นอ่ะตัวเป็นหมื่นนะครับ ไม่กลับสักบาทหวยออกห้าสามเฉยเลย หลักสิบไม่เคยผิดยังมันกลับหลักได้ท่านสมาชิก <laughs> บางทีถ้าหวยน้อยชุดควรกลับนะขอเตือนไว้ก่อนนะท่านสมาชิกนะ อ่างวดนี้หกสี่ตรงๆนะครับ งวดนี้อันนี้หลายชุดไม่ต้องกลับครับถ้าชุดเดียวสองชุดนี้กลับนะครับท่านสมาชิกนะ วันนี้ศูนย์แปดตรงๆนะครับวันนี้หนึ่งสี่ตรงๆนะครับงวดนี้ออกห้าแปดงวดที่แล้วครับงวดนี้ท่านสมาชิกงวดใหม่นะนี่ แปดชุดว่าจะเข้าไหมตรงๆไหมอ่านี่ หลักสิบห้าหกเก้าหนึ่งหลักหน่วยแปดกับสี่นะครับแปดกับสี่นะครับแปดกับสี่นะ เดี๋ยว ยิงให้ตรงนี้เลยนะครับนะ ห้า หก เก้าหนึ่ง ห้าหก เก้านี่การวิธีตั้งให้ตั้งมาแนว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 ตั้งอย่างนี้ครับถ้าหลักหน่วยให้ตั้งมาเป็นแนวนี้ถ้าแนวนอนเนี่ยแนวขวาง จะได้ แปดชุดนะครับ การสอนวิธีการตั้งเลขให้ตั้งอย่างนี้นะท่านสมาชิกท่านจะได้แปดชุดตรงตรงล่างนะครับนะอ่าอันนี้ก็เพิ่งออกไปก็ เล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้นะครับหนึ่งสี่นะ อ่านี่ จะชอบตัวไหน แต่อาจารย์ก็ ระหว่างแปดกับสี่นี่ อาจารย์ชอบ งวดนี้นะ ชอบไป ตัวสี่นะครับนะ นี่ ตัวสี่ อุ้ยอันนี้ตั้งผิดหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ต้องเป็นเป็นหก เป็นห้าท่านจะพี่งงเลย ห้าสี่นะเออเดี๋ยวงงอีกพาท่านจะพี่งงอีกอันนี้เก้าสี่ นี่นี่ น่าจะตัวนี้น่าจะเบานะไม่ใช่กาทิ้งครับน่าจะเบาครับท่านจะไปอีกนะนี่เล็งๆให้นะครับนะนี่ได้เล็งให้เนี่ยสี่ชุดเนี่ย สี่ชุดเนี่ยท่านสมาชิกลองไปดูหยิบลอตเตอรี่ดูนะอ่า หยิบลอตเตอรี่ดูแต่ให้ตรงกันละในห้อง วี ไอ พี นะแต่ห้อง วี ไอ พี ให้ ให้จะ ไม่เหมือนแต่แต่แต่ตรงชุดหนึ่งอะในนี้ที่ให้ห้อง วี ไอ พี ชุดที่ให้ซื้อลอตเตอรี่ท่านสมาชิกนะมีตรงชุดหนึ่งอ่าเพราะว่าในห้อง วี ไอ พี ให้สามชุดอันนี้คือชุดใหญ่และคัดเลือกออกมาแล้วเหลือสามชุดที่ส่งให้ท่านสมาชิกห้อง วี ไอ พี นะอันนี้สูตรใหม่นะที่เมื่อกี้นี่นี่นี่สูตรใหม่แกะกล่องนะท่านสมาชิกนะเพิ่ง หาเจอวันนี้นะครับนะลองไปไล่ดูนะสูตรวิธีทำก็บอกไปแล้วนะครับท่านสมาชิกนะ บอกไปแล้ว เอ๊ะหลักหน่วยไปไหนแล้วเมื่อกี้ หลักหน่วยไปไหนละ หลักหน่วยล่างไม่รู้ว่าจะบอกท่านสมาชิกแล้วก็ ไม่รู้ไปทับตรงไหนครับนะไม่เป็นไรถ้าเข้าเดี๋ยวก็ทำให้ต่อนะหลักหน่วย นี่หลักหน่วยเมื่อกี้นี้ หลักหน่วยตัวนี้ กองเป็นภูเขาเลยท่านสมาชิกนะไม่รู้ว่าไว้ไหน นะแต่หลักสิบบอกไปแล้วแหละครับนะหลักหน่วยก็ หลักหน่วยยังไม่ได้บอกนะครับไม่รู้ว่าทับไปไหนอาจารย์หาด้วยกลัวเสียเวลาท่านสมาชิกนะลองไปดูครับเนี่ยแปดชุดตรงๆนะข้างล่างข้างล่างนะครับ ลองไปทำดูนะ ชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านนะครับอันการคาดคะเนล่วงหน้าของ ของละเล่นนะท่านจะมีผิดมีถูกนะผิดถูกก็ขออภัยด้วยอันนี้เรื่องของสูตรนะ คนให้ก็อยากให้ถูกมันต้องโทษคนคนล้วงด้วย <laughs> คนล้วงมาตรงไม่ตรงกับเรานะครับ <laughs> คนล้วงไม่ตรงกับเราเองนะครับนะเราให้ถูกแล้วอันนั้นท่านจะมาจริงนะ พูดให้คลายเครียดหน่อยนะครับอย่าไปอะไรจริงจังมากมายมากนะครับนะบางท่านก็โอ้อาจารย์ตอนนี้นี่ก็สอมาจี้ตูดนะครับก็อยากอาจารย์ก็จะให้เน้นๆให้เต็มที่แล้วครับเนี่ยนะจะให้เต็มที่แล้วนะอยากให้ปลดหนี้ปิดสินครับนะแต่ข้างบนเนี่ยก็มั่นใจแล้วครับจับตัวเดียวให้อยู่แล้วนะครับนะเดี๋ยวประกบคู่นะครับนี่นี่ล่างนะครับนะ นี่ล่างนะครับท่านสมาชิกนี่ ยิงให้แล้วแปดชุดตรงๆนะครับ ลองไปดูไม่ลองไม่รู้นะครับนะชอบตัวไหนไม่ชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านไปเลยนะ นี่ครับ นี่ถ้าชุดนี้เข้ามันก็มีนี่ครับอันนี้ก็ออกไปแล้ว เหลือตัวนี้ตัวนี้ก็ออกไปแล้วนะครับจะมีเหลือแค่นี้ ที่ยังไม่ออกนะครับเหลือ เอ่อที่ที่ยังไม่ออกนะครับท่านสมาชิกนะ ที่เหลือยังไม่ออกก็ ห้าแปดก็ไปแล้วใช่ไหม เหลือหกแปดเหลือเก้าแปด หนึ่งแปดหกสี่ไปแล้ว นะครับเหลือเก้าสี่หนึ่งสี่ไปแล้วนี่เราเบาได้นี่ นี่เราเหลือนี่เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าชุดนะที่เด่นๆนะครับถ้ามานะ อ่าที่ยังที่ยังไม่ออกนะก็คือ ห้าสี่ หกแปดเก้าแปดแล้วก็หนึ่งแปดนะครับนี่ครับเนี่ยลองไปดูนะครับนี่ ลองไปดูนะครับนี่ เข้าห้อง วี พี ก็นี่นะครับห้องธรรมดาก็ได้นะอ่าห้องธรรมดาไม่ได้ เข้าได้นะครับนะอยากไปเสี่ยงโชคดูนะเพื่อนฝูงเยอะแยะเลยครับเพราะอาจารย์ก็ ลบบ้างแล้วครับมันห้องมันเยอะเกินไปบางทีดูแลไม่ถึงนะท่านสมาชิกนะสิบสี่ห้องสิบห้าห้องนะท่านสมาชิกนะอ่าสิบสี่สิบห้าห้องนะบางทีมันก็เยอะไปนะครับนะบางทีก็ ไม่ทั่วถึงนะครับนี่ครับ แต่แต่ได้หวยท่านเหมือนกันแหละครับหวยนะครับแต่ห้อง วี พี จะได้สูตรจะเน้นพิเศษให้นะครับท่านสมาชิกโปรดทราบตามนี้ขอให้สม สมดังปรารถนา ขึ้นงวดปีใหม่นี้ขอให้ปังปังทั้งบนทั้งล่างครับแค่นี้ก่อนครับขอติดตามคลิปต่อไปนะครับอันนี้แบ่งปันนะครับท่านสมาชิกนะ ชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเช่นเคยนะครับนี่คำเตือนนะคำเตือนท่านสมาชิกนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆสิ้นขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาดีทองตลอดดีมาครับสวัสดีนะครับ